สวัสดีครับวันนี้พบกันช่วงเย็นๆนะครับ หลังจากบรรยากาศฝนตกลงมาอีกนะครับวันตั้งแต่เที่ยง ยังตก เพิ่งจะหยุดนะครับแต่ก็ยังมี ปล่อยๆลงมาเพิ่งจะหยุดสักนิดหนึ่งนี่ครับ ก็เลยพาเข้าชมสวนผักกันนะครับ นี่ก็เป็นน้ำนะครับ ชายคานี่มีแต่น้ำทั้งนั้นเลย อ๋อบางจุดก็ได้รับ น้ำฝนนะครับมันกันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับถึงมีหลังคาได้ก็แต่จะช่วยได้ในช่วงตรงนี้นะครับ ช่วงตรงนี้แต่ถ้าลงมา ตรงนี้ไม่เปียกครับแต่จะเป็นสาดบ้างก็มีนะครับจังหวะที่ฝน เป็นลมนะครับ ดูความสวยงามนะครับช่วงเย็นๆกรีนโอ๊กสวยๆเลยนะครับตัวนี้ เก็บออกไป เหลืออยู่ประมาณนี้ตรงนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเคลียร์นะครับ สามกล่องตรงนี้ ก็จะมีเล็กๆนะครับที่กำลังโต นะครับสวยๆกันเลยนะครับตรงนู้นก็จะเป็นกรีนคอร์ส โอ้กรีนคอร์สนะครับ พาเดินไปดู ตรงนี้ จะเป็นกรีนคอร์สนะครับเป็นมุมของกรีนคอร์ส สวยๆกันเลยครับอันนี้แช่ตู้เย็นไว้เย็นๆเนี่ยกิน กับส้มตำน้ำพริกปลาทูน้ำพริกปลากระป๋องนะครับอร่อยเลยนะครับ ทุกชนิดนะครับแต่กรีนโอ๊ก ก็อร่อยอร่อยทุกชนิดนะครับผัก ของเป็นผักสลัดนะครับอร่อย ไม่มีนุ่มเหนียวติดฟันนะครับสำหรับคนแก่ก็กินได้ เด็กๆก็ยิ่งชอบเลย นี่นะครับนี่กำลังโตนะครับ กรีนโอ๊ก อันนี้ก็กำลังโตเหมือนกันนี่จะเป็นกรีนคอร์สนะครับ สวยๆกันเลยนะครับช่วงเย็น จะมาถึงอยู่ตรงนี้อันนี้เรดโอ๊ก เรดโอ๊กบริเวณตรงนี้เขาจะ ไม่ค่อยแดงนะครับ เป็นเพราะว่าเขา ได้แสงน้อยนะครับตรงนี้พื้นที่ตรงนี้จะได้แสงแค่ครึ่งวันตอนเช้า พอสักเที่ยงขึ้นไปจะเป็นชายคาของหลังคานะครับ ก็จะไม่ได้แดด ก็เลย ทำให้เขา ไม่ได้มีสีแดงสดแต่จะต่างกันกับตรงแรกนะครับตรงที่อยู่เดินพาไปดูตอนแรกเลย ตรงนั้นเนี่ยเขาจะมีสีแดง ครับ เพราะว่าเขาได้แดดเต็มวัน ก็พาชมความสวยงามนะครับ ช่วงนี้ผักก็จะอันชุดที่โตก็จะเหลืออยู่ บริเวณแค่จุดตรงนี้นะครับที่เก็บได้ ส่วน รุ่นนี้ก็จะทยอยกันนะครับ ก็จะไล่ๆกันเลยนะครับ ก็ยังถือว่าผักยังน้อยอยู่ ยังมีจำนวนน้อยอยู่นะครับ กำลังโต วิธีการปลูกนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากปลูกไว้ทานเองกินเองที่บ้านนะครับ ผมได้ทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้ลองไปเลื่อนหาดูนะครับ โซนนี้จะเป็นฟิลเล่นะครับ ฟิลเล่ก็กำลังจะโตเหมือนกันเขาจะโตช้ากว่าเพื่อนนะครับเมื่อเช้าแถวนี้ก็ได้ปรับไล่ปรับน้ำไป เป็นฟิลเล่ ยังไงฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเราจะนำมา ชมให้ชมกันนะครับความสวยงามมาให้ชมกันทุกๆวัน สำหรับวันนี้ฝนก็ตกนะครับเดี๋ยวก็คงจะตกอีกกลางคืนนะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับฝาก กดติดตามช่องเป็นกำลังใจรับชมคลิปกันได้ทุกๆวันนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ